อันนี้ก็จะเป็นคลิปตอนที่ผมยังเด็กอยู่ป สี่นะฮะ แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูว่าแต่ก่อนผมก็เคยเป็นเสียงอย่างนี้นะฮะว่าผมเคยอัดคลิป แล้วผมก็เอาคลิปออกแล้วผมไม่สามารถกู้คืนวิดีโอมาใหม่ได้ แล้วผมก็จะมาเปิดเสียงตอนเด็กๆให้ผมฟังนะฮะว่าเป็นยังไง
ได้สี่
แล้วผมก็จะพูดว่าไม่โดนมันมีตอนพูดหลายรอบอยู่นะเชื่อไม่เชื่อลองดู
ได้ห้า ได้แปด ได้สิบเอ็ด ได้สิบสี่ เท่าไหร่ ได้เยอะกว่านั้นนั่นเนี่ย
เนี่ยผมพูดคำว่าเฮ้ยเมื่อกี้
โดนมา
เอ๊ะหานิ้วกัน ติดบักขาวแล้ว
เดี๋ยวขาแล้วออก
ไม่หมด ตัวคนนี้ค่ะ ดีเตะกับ ตั้มตั้มเตะไม่ได้ ฮะมันฟู
ไปไหน
ลองดูดีๆครับว่ามันจะมีเสียงผมด้วย
โอเค เตะเตะแล้วเตะ
เนี่ยเสียง <laughs> เสียงเสียงผมไม่โดนเลย
ไม่โดน พอได้แค่หนึ่งหนึ่ง
ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับบายแล้ว